สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ สองสองวินนะเพื่อนๆนะ
อ่าและที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็คือเกมอัญมณีการูด้านั้นเพื่อนนะของค่าย PG อีกเหมือนเดิม ก็ไปดูตารางรายจ่ายกันก่อนเลยนะครับผมตารางรายจ่ายก็จะมีสัญลักษณ์ scatter นะตัว Y แล้วก็ตัวเอ่อสำหรับอัญมณีต่างๆนั้นเพื่อนนะ scatter สามตัวขึ้นไปเข้า feature spin ประมาณแปดรอบนะน่าจะใช่นั้นเพื่อนนะแปดรอบอ่าสิบรอบนะครับผม ประมาณสิบรอบนะครับผม combo สามแถวแรกนะครับผมนะฮะก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะอู้สี่ร้อย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเหมือนจะ combo ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆนะเอ้าพันแปดเจ็ดสิบห้าแจ๋วแจ๋วครับผมยังไงอือ ไม่สาแก่ใจครับผมไปที่ bet ห้าร้อยอู้ห้าพันครับพระเจ้าไปอีกห้าพันอู้ทำไมได้เยอะอู้สี่สี่พันครับผมโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับลูกพี่ครับโอ้โหสิบสี่เค โอ้โหไป bet พันฮะไปเร็วๆแบบรวดเร็วฮะเออหือมาไวไปไวฮะ ไป ห้าเค ครับผมโอ้สวยฮะตอนนี้บวกมาละสองหมื่นฮะโอ้โหลดลงอือหือยังไงเก้าพันห้าครับผมคูณสองไหมอุ้ยไม่คูณสองว่ะเฮ้ย ยังไงครับผมดีฮะ มาหรือเปล่าอ้าวหนูก็แต่เงียบครับผมจะเข้าฟรีหรือเปล่า จะเข้าฟรีหรือเปล่าร้อยเคผมพอเลยนะเออยังไงวัยรุ่นเงียบอ่ะเฮ้ย ป๊าบเข้ามายังเงียบอยู่ครับผมแล้วยังไงโอ้โห วายสี่แถวแปดหมื่นพันเจ้า แปดหมื่นครับผมคูณไหมคูณครับผมโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับลูกพี่โอ้โหแปดหมื่นคูณสามฮะยี่สองร้อยสี่สิบเค รางวัล super mega win กันเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ โอ้โห เกินเลเวลครับผมมาเออยังไงขออีกรอบโอ้โหสวยๆฮะยี่สิบเค ยังไงแล้ว combo ต่อโอ้โหสามสิบเคครับนะครับคูณสามโอ้โหเรียบร้อยครับผมห้าสิบเคคูณสามครับโอ้ยหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีครับลูกพี่อือหือ โอ้ เก่งจนหน้าดำหน้าแดงฮะจะสะอึกอยู่แล้วครับผมโอ้เรียบร้อยครับผมร้อยห้าสิบเคครับเพื่อน โอ้โหตกใจหมดเลยนะครับก็โอเคนะเพื่อนเราก็บวกกันมาที่ประมาณ สี่ร้อยเค นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า